ฝากให้เธอเลี้ยงดู
นี่เพชรมันจะสิบเก้าปีแล้วนะที่จะจำได้เหรอว่าหนูพิมพ์เป็นคนไหน
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนผมยังจำพิมพ์ของผมได้เสมอครับ
ขอโทษค่ะ
สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดู
ที่เธอไม่กล้าคุยกับเขาสองต่อสองก็หน้าตาเขาเหมือน
ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะรู้สึกยังไงที่จู่ๆก็มีผู้ชายหน้าตาเหมือนเพชรมานั่งอยู่ตรงหน้าอย่างนี้
ตกลงคุณเป็นใครกันแน่พี่คือครูเพชรไม่จริงคุณมันก็แค่เด็กที่หน้าเหมือนครูเพชร
ไอเด็กคนนี้ใช่ไหมที่มาส่งคุณน่ะ
เจอทั้งเด็กแถมน่าเหมือนแฟนเก่าวิก็คงจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่เหมือนกัน
คุณพาเมียน้อยของคุณออกไปจากที่นี่นะ
คุณพิมพ์มีอะไรจะพูดกับคุณเพชรคุณพิมพ์พูดกับผมแทนก็ได้นะครับ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง
เป็นไปได้ไงฮะต่อ ทั้งหน้าตาทั้งน้ำเสียง
เขาเหมือนเพชรมากนะ
อ่ะเอาเป็นว่าเองต้องไปดูเอาเองว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเอง
ทำไมครับอนาคตผมเป็นยังไงครับ
อาจเป็นความหลังแต่ฉันยังไม่เคยลืม